สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาพบกับ นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Learn Rabbit นะครับ Learn Rabbit คือนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ในรูปแบบดิจิตอลนะครับ ที่ทางโรงเรียนปัญญาทิพย์นำมาใช้ในปีการศึกษา 2564 ควบคู่กับการสอนแบบดั้งเดิมในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษนะครับ ด้วยสื่อการเรียนรู้ที่มาก หลากหลาย และทำให้นักเรียนเรียนสนุกเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ผู้ปกครองมองเห็นเส้นทางการเรียนรู้ และพัฒนาการของบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับ วิธีการใช้นะครับ ขั้นที่1นะครับ เราจะเข้าไปที่ www.learnrabbit.com นะครับ 2 คลิกที่ปุ่ม เข้าสู่การลงทะเบียนนะครับ เมื่อปรากฏภาพดังนี้นะครับ ให้นักเรียน พิมพ์อีเมลที่ทางโรงเรียนจัดไปให้นะครับ โดยจะมีคำลงท้ายที่ว่า @learningrabbit @learnrabbit.com นะครับ ไม่ใช่อีเมลส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ต่อไปพิมพ์รหัสนะครับ รหัสที่ทางโรงเรียนจัดส่งไปให้ โดย ข้อควรระวังก็คือ รหัสจะมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษขนาดใหญ่ขนาดเล็ก และก็เป็นตัวเลขนะครับ ในหน้านี้นะครับ นักเรียนจะเห็นแท็บ2แท็บนะครับ ที่ปรากฏอยู่มุมบนด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือคำว่าหน้าหลักนะครับ และก็ห้องเรียนของฉันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับ ก็คือ 1 คาบเรียนวันนี้นะครับ และก็ การบ้านที่ รอดำเนินการนะครับ ในส่วนแรกนะครับของการใช้ระบบนะครับ คุณครูจะดำเนินการ 1 ทำการสอนผ่านกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะครับ และก็มอบหมายงาน นะครับ ผ่านทางระบบ Learn Rabbit นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหาที่ครูสอนแล้วให้เข้าไปในระบบ Learn Rabbit เพื่อมาทำการบ้านที่ครูมอบหมายในเวลาที่ครูกำหนดไว้ ซึ่งจะแจ้งให้นักเรียนทราบทุกครั้งนะครับ เมื่อในขั้นตอนที่ 5 นักเรียนคลิกไปบริเวณที่เป็น กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายนะครับ หรือว่าการบ้านที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนสามารถทำลงไปใน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์ของนักเรียนนะครับ โดยคลิกไปที่เริ่มทำงานที่มอบหมายนะครับ เมื่อนักเรียนเริ่มทำงานที่มอบหมาย นักเรียนก็สามารถส่งให้คุณครูนะครับ ส่งให้คุณครูได้เลยนะครับ เริ่มทำงานเสร็จนักเรียนส่งคำตอบให้คุณครูทาง ตรงที่ส่งคำตอบด้านบนนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จนะครับ เราก็ส่งคำตอบนะครับ เสร็จสิ้นการบ้าน Learn Rabbit ก็สามารถ ปิดระบบได้เลย แสดงว่านักเรียนทำตามทุกขั้นตอนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ งานของนักเรียนก็สามารถทำเสร็จแล้วนะครับ เห็นได้เลยนะครับว่า ในระบบนี้ไม่ยากนะครับ และมีความสะดวกนะครับ นักเรียนก็สามารถ ศึกษาดูคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ครูมอบหมายให้ทาง Learn Rabbit ได้เลยนะครับ เป็นนวัตกรรมที่มีความทันสมัยนะครับ และ เหมาะสมกับในยุคปัจจุบันนะครับ โดยเพื่อให้เข้าสู่ในลักษณะของห้องเรียนไร้กระดาษ นะครับสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนลองปฏิบัติตามที่ครูแนะนำนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยใด ๆนะครับ ให้สอบถามทางไลน์ส่วนตัว มาที่ คุณครู ประจำชั้น หรือว่าครูประจำวิชาในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ